อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
เจ้า ช่วงอู้จ๋าสนทนาวันนี้นะเจ้า ช่วงนี้คือหมอกควันนัก
เจ้า
เฮาก็จะมาอู้จ๋ากั๋นนะเจ้า กับท่านกังสดาลนะเจ้า พรหมเสน ผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยขึม หมู่ 3 ตำบลน้ำเลา อำเภอร้องกวาง จังหวัดแป้เจ้า
เจ้า ประเด็นในเรื่องนี้ในช่วงสนทนาวันนี้เนี่ยเจ้า จะอู้เถิงเรื่องคนอยู่กับป่า
เจ้า
พึ่งพากั๋นได้อย่างใดเนี่ยเจ้า สองท่านตี้จะมาอู้จ๋าในรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกาเฮาเนี่ยเจ้า จะมาตางออนไลน์
แม่น นะ ระบบ เจ้า วันนี้ระบบซูม
เปิ้นอยู่ตี้แป้นะเจ้า
เจ้า
ท่านแรกนะเจ้า คุณกังสดาล พรหมเสน ผู้ใหญ่บ้าน บ้านห้วยขึม หมู่ 3 ตำบลน้ำเลา อำเภอร้องกวาง จังหวัดแป้ และแหมท่านนึ่งนั่งแมะกั๋นหั้นนะเจ้า คุณออนประภัส สร้อยเสนา นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการ เป๋นหัวหน้าโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ตี้ 3 สาขาแป้ สวัสดีตึงสองท่านเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้า ตังแป้ สวัสดีครับ วันนี้เป๋นจะใดพ่องเจ้า อากาศตังแป้
อากาศเย็นครับ เช้านี้อากาศเย็นนะครับ
เจ้า ถามผู้ใหญ่บ้านนะเจ้า
หมอกควันก็ ครับ
หมอกควันเป๋นใดเจ้า
หมอกควันก็ยังถือว่าอากาศยังดีอยู่นะครับ ยังบ่เยอะนะครับ
ยังบ่ได้อยู่ในระดับตี้วิกฤตแต่ค่ะ
ยังบ่เกินจุดวิกฤตเตื้อนะเจ้า
เจ้า
เจ้า ถามท่านผู้ใหญ่บ้านนะเจ้า เอ๊ะ ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เป๋นคนหนุ่มคนแน่นอยู่เนาะนะเจ้า จุดเริ่มต้นนะเจ้าของก๋านแป๋งเป๋นป่าชุมชนนะเจ้า บ้านห้วยขึม เฮาเริ่มต้นได้อย่างใดเจ้า
ครับ ที่จริงในส่วนของป่าชุมชนเองเนี่ยมีมานานแล้วนะครับเนาะ แต่ในส่วนของป่าชุมชนนะครับ ก็จะขาดในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ การเอาใจใส่แบบจริงๆ จังๆ นะครับ ของทางผู้นำตวย แล้วก็ของทางจาวบ้านตวยนะครับ พอเฮาได้เห็นวิกฤตในเรื่องน้ำนะครับ ซึ่งบ้านผมเองเนี่ย ในปี๋ 57 58 59 นี่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ทั้งน้ำกิ๋น น้ำใจ๊ น้ำก๋านเกษตร แห้งแล้งมากนะครับ เฮาก็เลยจวนจาวบ้านเขาว่า บ่ได้ละ เฮาต้องหาสาเหตุนะครับ ว่าทำไมบ้านเฮาถึงน้ำบ่พอใจ๊นะครับ จะน้ำอาบเนี่ยยังบ่ค่อยมีใจ๊เลย เฮาต้องไปขอ อบต. นะครับ ขอกรมทาง เอาน้ำมาหื้อจาวบ้านนะครับ อันนั้นคือจุดแรกเลยนะครับ ตี้เฮาต้องมองว่าทรัพยากรตี้เฮามีอยู่ แล้วมันจะหายไปเนี่ยมันคือหยัง เฮามาพบว่า เอ๊ะ ป่าชุมชนตี้บรรพบุรุษของเฮานะครับ ค่อยๆ สร้างขึ้นมาครับ มันเริ่มถูกทำลายนะครับ เฮาก็เลยได้กั๋นไว้นะครับ กั๋นไว้แล้วก็จ้วยกั๋นพัฒนานะครับ ในเรื่องของป่าชุมชนขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ มีก๋านขอคืนพื้นที่ตี้เป๋นไฮ่ข้าวโพดของจาวบ้านนะครับเนาะ จาวบ้านก็หื้อความร่วมมือนะครับ เฮาได้พื้นที่คืนมาหลายร้อยไร่ แล้วจ้วยกั๋นปลูกเก๊าไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ สร้างฝายนะครับ สร้างฝายบนดอยนะครับ บนเขาต๋ามฮ่องห้วยอย่างต่างๆ เพื่อชะลอเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้นะครับ ก็โดยใจ๊ผู้นำนะครับเนาะ ผู้นำจาวบ้านนะครับ ผู้สูงอายุอย่างต่างๆ จ้วยกั๋นครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย ก็คือเรื่องน้ำตี้เฮาบ่มีใจ๊นะครับ
เจ้า จ๋นเถิงบ่าเดี่ยวนี้ป่าชุมชนตี้บ้านห้วยขึมเนี่ย มีปื้นตี้ประมาณสักกี่ไฮ่จะใดเจ้า
ต๋อนนี้มีพื้นตี้ 387 ไร่นะครับ พื้นตี้บ่เยอะแต่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีทั้งเป๋นแหล่งอาหาร แหล่งน้ำนะครับ แล้วก็เป๋นปอดของเฮาตวยนะครับ
เจ้า ฮ้องได้ว่าเป๋นป่าตี้มีตั้งแต่เจ้นป้ออุ๊ยแม่หม่อนละ แต่ช่วงนึ่งนั้นมัน
ครับ
ส่งผลกระทบต่อเรื่องของก๋านขาดแคลนน้ำ ก็เลยปิ๊กฟื้นมาตวยกั๋นเจ้า
ใช่ครับ
อันก๋านตี้จะสร้างความฮู้ความเข้าใจ๋กับจาวบ้านในชุมชนเจ้า ใจ๊เวลานักแล้วก็เมินก่อเจ้า ตี้จะเยียะหื้อมาฮ่วมแฮงฮ่วมใจ๋กั๋นอย่างตี้เฮาหันเป๋นภาพประกอบต๋อนนี้อยู่อะเจ้า
ครับ อย่างตี้ผมได้อู้ไว้ตะกี้เนาะ อันดับแรกตี้เฮาต้องนำคนแรกเลยก็คือตั๋วผู้นำเองนะครับ
เจ้า
ตั๋วผู้นำเองต้องมีวิสัยทัศน์นะครับ ต้องเห็นว่าภายใน 3 ถึง 5 ปี๋ข้างหน้าเนี่ย เฮาอยากจะหื้อบ้านเฮาเป๋นจาใดนะครับ ในเรื่องของก๋านพัฒนาบ้านเฮาเป๋นจาใดนะครับ แล้วก็หากมีกิจกรรมต่างๆ นะครับ เกี่ยวกับก๋านอบรมอะหยังเกี่ยวกับเรื่องป่านะครับ เดิมเนี่ยเฮาอาจจะบ่ได้ไปร่วมอบรมหรือไปดูงานอะหยังตวยเขานะ เฮาก็พาจาวบ้านได้ไปเปิดหูเปิดต๋านะครับ ไปดูตี้ปู๊น ไปดูเจียงใหม่ ไปดูลำปาง ไปดูน่านนะครับ พอจาวบ้านกลับมาปุ๊บ เกิดความต้องก๋านนะครับ ต้องก๋านหื้อเหมือนเขานะครับ เฮาก็เลยนำนะครับ โดยก๋านประชาสัมพันธ์บ่อยๆ นะครับ มีก๋านประชุมแต่ละเดือน เฮาก็เน้นย้ำในเรื่องของป่าชุมชนของเฮานะครับ ความเป๋นของเจ้าของนะครับ แล้วก็ในเรื่องของก๋านมีส่วนร่วมนี่สำคัญมากนะครับ ในเรื่องของก๋านตั้งคณะกรรมการต่างๆ รวมถึงกฎระเบียบนะครับ ในเรื่องของก๋านบริหารจัดก๋านป่าเนี่ย เฮาหื้อจาวบ้านเขาเสนอนะครับ เฮาบ่ต้องไปเป๋นคนเสนอเอง จาวบ้านเขาต้องก๋าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หื้อเป๋นกำออกจากปากของจาวบ้าน ดังนั้นพอเขามีส่วนร่วมในก๋านบริหารจัดก๋านปุ๊บ เขาจะเริ่มเป๋นเจ้าของ อันนี้คือความสำคัญของป่าชุมชนบ้านห้วยขึมหมู่ตี้ 3 ครับ
เจ้า กำว่าป่าชุมชนในความหมายตี้เฮาอู้กั๋นเนี่ย เฮาหื้อกำจ๋ำกัดความว่าเป๋นป่าตี้สามารถเข้าไปเยียะก๋านได้หรืออย่างใดเจ้า อยากจะหื้อทำความเข้าใจ๋กับกำว่าป่าชุมชนกั๋นหน่อยเจ้า
ครับ คำว่าป่าชุมชนนะครับ เดิมอะป่าชุมชนเองก็เป๋นเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับเนาะ ก็เป๋นป่าตี้ทางป่าไม้เขาดูแล แล้วก็มีก๋านบุกรุกอะหยังต่างๆ ของเกษตรกรตี้ต้องไปทำ พอมันเกิดก๋านบุกรุกเยอะๆ นะครับ ทางผู้นำรุ่นก่อนๆ เขาก็กั๋นพื้นที่เพื่อหื้อเป๋นแหล่งอาหารไว้นะครับ ในปี๋ 2550 นะครับ เฮาก็ได้ขอขึ้นทะเบียนนะครับ เป๋นป่าชุมชน ต๋อนนั้นอาจจะยังบ่มี พ.ร.บ. ป่าชุมชน กำกับอยู่นะครับ แต่มาชัดเจนในปี 2562 นะครับ ตี้มีพระราชบัญญัติป่าชุมชนขึ้นมา อันนี้ก็ทำหื้อประชาชนนะครับ มีเจ้าของในเรื่องของการบริหารจัดการดียิ่งขึ้นนะครับ บ่ต้องกั๋วว่าเวลาเฮาไปสร้างฝายแล้วจะถูกป่าไม้ต่อว่าหรือเปล่า เวลาเฮาไปทำแนวกันไฟจะเป็นการบุกรุกหรือเปล่า บ่แม่นนะครับ เป็นป่าชุมชนใน พ.ร.บ. ปี 2562 เนี่ย ชุมชนเองมีอำนาจในการดูแลรักษาแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ อันนี้ก็เลยโชคดีของจาวบ้านนะครับเนาะ ตี้ได้ พ.ร.บ. ป่าชุมชนนี้ขึ้นมาครับ
เจ้า ก็บ่กี่ปี๋ตี้ผ่านมานี่เองนะเจ้า ตี้รัฐบาลได้ออก พ.ร.บ. พระราชบัญญัติป่าชุมชนเนี่ย หื้อจาวบ้านนั้นสามารถเข้าไปทำประโยชน์หื้อกับตี้ดินทำกิ๋น แล้วก็สามารถทำกิ๋นได้ในป่า คือคนอยู่กับป่าแบบพึ่งพาอาศัยกั๋นและกั๋นได้นะเจ้า
เจ้า ในก๋านขับเคลื่อนป่าชุมชนนี้อะเจ้า มีหน่วยงานไหนพ่องเจ้าตี้จ้วยในก๋านขับเคลื่อนนะเจ้า
ครับ หลักๆ ก็จะเป็นสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้นะครับ ที่ 3 นะครับ สาขาแพร่นะครับ เป็นต้นเลยตี้จ้วยเฮานะครับ จ้วยชาวบ้านนะครับ เราจะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับ ตี้ส่งเสริมในเรื่องของพาไปดูสถานที่ต่างๆ นะครับ ต่างจังหวัดนะครับเนาะ ตี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาวบ้านได้นะครับ ที่ว่าการอำเภอร่องกวางนะครับ โดยท่านนายอำเภอร่องกวางนะครับ ท่านก็มีการส่งเสริมนะครับเนาะ ในเรื่องของการตี้หื้อชาวบ้านมีความสามัคคีกั๋นนะครับ รวมถึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตี้เวลาเฮาจัดกิจกรรมอย่างต่างๆ ก็ขาดผู้นำเหล่านี้บ่ได้นะครับ เนื่องจากว่าในพื้นที่เฮาปกครองแล้วดูแลกั๋นเหมือนปี้เหมือนน้องนะครับ อยู่ร่วมกั๋นได้นะครับ
เจ้า ก็หันได้ว่าหลายหน่วยงานตี้เข้ามาจ้วยเหลือนะเจ้า คงจะต้องถามตางด้านหัวหน้าโครงการสร้างป่าสร้างรายได้นะเจ้า สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ตี้ 3 สาขาแป้นะเจ้า คุณออนประภัสนะเจ้า ว่าในก๋านเข้ามาเนี่ย ทำความเข้าใจ๋เรื่อง พ.ร.บ. ป่าชุมชนกับจาวบ้าน เฮาต้องทำความเข้าใจ๋ในเรื่องใดพ่องเจ้า
ค่ะ ก็ พ.ร.บ. ป่าชุมชนนะคะ หลักๆ คือเปิ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อจะหื้อจาวบ้านได้เข้ามามีส่วนร่วมในก๋านบริหารจัดก๋านทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับภาครัฐนะคะเนาะ ตรงนั้นเนี่ยเปิ้นก็จะมีก๋านส่งเสริมหรือประชาสัมพันธ์หื้อจาวบ้านนะฮู้เกี่ยวกับข่าวสารตี้เริ่มดำเนินก๋าน จาวบ้านตี้อยู่ใก้เคียงพื้นที่ป่า ตี้จะสามารถใจ๊ประโยชน์ได้ เฮาก็จะมีก๋านแนะนำหื้อเปิ้นน่ะได้เข้ามาสมัครทำเป๋นโครงก๋านป่าชุมชน โดยตี้มันจะมีกระบวนก๋านต่างๆ นะเจ้า ท้ายสุดแล้วโครงก๋านเนี่ยจะต้องผ่านก๋านอนุมัติโดยท่านอธิบดีกรมป่าไม้ค่ะ มันก็จะก๋ายเป๋นป่าชุมชนตี้ถูกต้องต๋ามกฎหมาย ต๋าม พ.ร.บ. ป่าชุมชน 2562 เจ้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ตี้ 3 เองเนี่ย ก็จะได้เข้าไปส่งเสริมหื้อจาวบ้านวางแผน เขียนแผนก๋านจัดก๋านในป่าชุมชนนั้นๆ มีถึงก๋านตี้ว่าจะจัดประชุมจาใด มีก๋านตี้ว่าจะเข้าไปแก้ปัญหาในพื้นที่ป่าชุมชนยังไง แล้วก็กำหนดกิจกรรมตี้จะทำในพื้นที่ชุมชนนะคะ รวมไปถึงกับตี้ว่าไปส่งเสริมหื้อจาวบ้านเสนอเขียนโครงการขอสนับสนุนงบประมาณตี้เกี่ยวข้อง เพื่อนำงบประมาณตรงนั้นนะไปบริหารจัดการในพื้นที่ป่าชุมชนได้โตยอะเจ้า
เจ้า อย่างของตี้บ้านห้วยขึมนี่ก็เปิ้นก็เขียนโครงการขึ้นมาเรื่องของการสร้างเซาะน้ำไอ้เนาะ หลังจากน้ำคับแค้นนะเจ้า ก็เลย ใช่ ก็ทำเรื่องนี้เป็นโครงการเริ่มต้นนะเจ้า ถามต่อแหมหน่อยเจ้า
ค่ะ
เจ้า ถามหน่อย ต่อแหมหน่อยนะเจ้า ขอบเขตของก๋านใจ๊ประโยชน์เจ้า ในก๋านเข้าไปใจ๊ประโยชน์ในป่าชุมชน ตาง พ.ร.บ. ป่าชุมชนนี้เฮามีขอบเขตอย่างใดพ่องเจ้า
เอาจริงๆ เรื่องของก๋านใจ๊ประโยชน์ ขอบเขตของก๋านใจ๊ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชุมชนเนี่ย ป่าชุมชนเนี่ยคือตั้งมาเพื่อหื้อชุมชนได้ใจ๊ประโยชน์จากป่า แล้วก็เปิ้นตั้งมาเพื่อตี้ว่าหื้อชุมชนเองอะมีส่วนร่วมในก๋านบริหารจัดก๋านร่วมกับภาครัฐนะคะเนาะ ก๋านดูแลฟื้นฟูอนุรักษ์และใจ๊ประโยชน์ตรงเนี้ย ก็น่าจะขึ้นอยู่กับว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในป่าชุมชนนั้นๆ น่ะมีมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับข้อตกลงกฎกติกาภายใน
หมู่บ้าน
หมู่บ้านสมาชิกป่าชุมชนนั้นๆ ว่าเปิ้นมีข้อตกลงจะใด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าทรัพยากรตี้มีจะต้องแบบมีความอุดมสมบูรณ์และก็ยั่งยืน ตี้จะสามารถส่งต่อหื้อรุ่นลูกหลานในอนาคตได้ใช้อย่างยั่งยืนต่อไปได้โตยอะเจ้า
เจ้า อย่างตี้บ้านห้วยขึมนี่เฮาเริ่มมาตั้งแต่ปี๋ 62 อย่างตี้เฮาว่ากั๋นนะเจ้า แล้ว ณ วันนี้เจ้า ลูกหลานนะเจ้า ตี้จะสืบต่อจากผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะเจ้า เปิ้นได้มีก๋านดำเนินก๋านเรื่องใดพ่อง และมีโครงก๋านอะหยังมาเสริมพ่อง หื้อมันเกิดความยั่งยืนเจ้า ผู้ใหญ่บ้านเจ้า
ครับ ต๋อนนี้ตี้เฮาส่งเสริมหื้อเกษตรกรรอบข้างป่าชุมชนได้ในเรื่องของโครงก๋าน ชื่อว่าโครงก๋านสร้างป่าสร้างรายได้นะครับ ต๋ามแนวราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งโครงก๋านเนี่ยเดิมอะชาวบ้านรอบข้างป่าเนี่ยปลูกพืชเชิงเดี่ยว ปลูกแต่ข้าวโพดอย่างเดียว ถึงฤดูแล้งแบบนี้เขาก็จะเผาอย่างเดียว แต่พอเฮาได้รับก๋านสนับสนุนจากทางกรมป่าไม้นะครับ เข้าร่วมโครงก๋านตั๋วนี้ ทำหื้อเปลี่ยนในเรื่องของวิธีก๋านปลูกนะครับ ในไร่ข้าวโพดต๋อนนี้มีในเรื่องของผลไม้นะครับ มีมะขาม มีมะม่วงนะครับ มีฝรั่งเข้าไปปลูกทดแทนนะครับ แต่ก็ยังมีข้าวโพดเป๋นบางจุดตี้ปลูกเสริมนะครับ เพื่อบ่หื้อเขามีรายได้ตี้ออกไป มีกล้วยนะครับ ตี้สามารถหื้อผลผลิตได้เร็ว ดังนั้นเกษตรกรเขาเล็งเห็นว่า เอ้า ในก๋านปลูกไอ้ผสมผสานแบบเนี้ย มันสามารถทำหื้อเกษตรกรมีรายได้ตลอดทั้งปี๋ ถึงแม้อาจจะได้บ่มีเยอะ แต่ก็มีได้ทั้งปี๋ เพราะเกษตรกรเขาเห็นว่าต้นไม้เขาโต มีผลผลิต เขาเริ่มเป๋นเจ้าผู้เจ้าของนะครับ ในเขตไร่ของตั๋วเอง เขาก็มีก๋านดูแล ทั้งดูแลไร่ของตัวเองด้วย ดูแลป่าของตัวเองนะครับ อันนี้คือผลดีนะครับ ในเรื่องของโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ จากตี้เฮาดำเนินการมาตั้งแต่ปีนี้จะเป็นปีที่ 4 นะครับ จากโครงการสร้างป่าสร้างรายได้นะครับ
เจ้า
ในรอบข้างของป่าชุมชนครับ
เจ้า ถ้าอู้เถิงปี้น้องตี้อยู่ตี้บ้านห้วยขึมนี่มีสักตั้งหมดกี่ครัวเฮือนและสักประมาณกี่คนเจ้า
อ๋อ ตอนนี้นี่พื้นที่เนี่ย 600 กว่าไร่นะครับ
เจ้า
600 กว่าไร่ 200 กว่าครัวเรือนครับที่เข้าร่วม
200 กว่าครัวเรือนนะเจ้า ก็ถือได้ว่า
ครับ
หื้อความร่วมมือ 100% ในพื้นตี้เลยนะเจ้า
ครับ
เจ้า จากก๋านตี้เฮาทำโครงก๋านสร้างป่าสร้างรายได้นะเจ้า รายได้อย่างตี้ผู้ใหญ่บ้านได้อู้ตะกี้คือจากพืชผลการเกษตรทั้งสิ้นเลยนะเจ้า อู้เถิงก๋านดำเนินก๋านตี้ผ่านมา ได้ข่าวว่าได้ฮับรางวัลตวยแม่นก่อเจ้า
ครับผม
เจ้า เป๋นรางวัลอะหยังจาใดเจ้า เล่าหื้อฟังกำเต๊อะเจ้า
ครับ ก็เมื่อปี๋ 2565 นะครับ ปี๋ตี้แล้วนะครับ เฮาเข้าร่วมโครงการคนรักป่า ป่ารักชุมชนนะครับ
เจ้า
ประจำปี๋ 2565 ของกรมป่าไม้ แล้วก็บริษัทลาดปุ๊บนะครับ จำกัดมหาชน เฮาได้รับรางวัลนะครับ เป๋นรางวัลป่าชุมชนดีเด่นนะครับ ด้านพัฒนานะครับ ระดับประเทศนะครับ ก็ได้ถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็เงินรางวัล 50,000 บาทนะครับ ก็สำหรับเงินรางวัลตี้ได้มานะครับ เฮาก็เอามาทำก๋านฟื้นฟูดูแลนะครับ ในเรื่องของป่าชุมชนของเฮาเหมือนกับก๋านต่อยอดนะครับ หื้อเป๋นขวัญและก๋ำลังใจ๋ของคณะกรรมการและของปี้น้องจาวบ้านบ้านห้วยขึมหมู่ตี้ 3 นะครับ ในเรื่องของก๋านจะดูแล แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะเป๋นในเรื่องของก๋านป้องกั๋นไฟนะครับ ก็ทำแนวกั๋นไฟ ในช่วงฤดูฝนเฮาก็จะมีก๋านปลูกป่าแล้วก็สร้างฝายนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นก๋านต่อยอดไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็จะมีก๋านทำกิจกรรมอย่างต่างๆ หลายๆ นะครับ ในปี๋นี้ตี้เฮาจะจัดขึ้นนะครับ
เจ้า เจ้า ก็ได้ฮับรางวัลเป๋นก๋ำลังใจ๋นะเจ้า แล้วก็ได้เงินทุนเอามาจ้วยสนับสนุนโครงก๋านอื่นๆ ของชุมชนได้แหมตวย
เจ้า อยากจะถามว่าในอนาคตเจ้ามีแพลนตี้อยากจะต่อยอดฟื้นฟูป่านี้จาใดพ่องเจ้า
ครับ ในปี๋ 66 นะครับ เฮาจะขอขึ้นทะเบียนป่าชุมชนเพิ่มอีก 50 ไร่นะครับ พื้นที่ตี้เฮาได้มาก็คือพื้นที่จากจาวบ้านตี้ทำเกษตร
เจ้า
นะครับ แล้วก็จาวบ้านเขาเอาคืนหื้อกับชุมชนนะครับ เฮาก็มีแผนตี้จะทำก๋านปลูกป่าในเดือนสิงหาคมนะครับ ในวันแม่นะครับเนาะ ต๋อนนี้เฮากำลังทำเพาะกล้าไม้กั๋นเลย เป๋นกล้าไม้ละ ได้กล้าไม้ละนะครับ ก็จะทำกิจกรรมกั๋นในวันตี้ 12 สิงหาคมนะครับ เป๋นพื้นที่ประมาณ 50 ไร่นะครับ ในอนาคตผมก็คิดว่าชาวบ้านก็จะเล็งเห็นความสำคัญของป่าชุมชน เพราะต๋อนนี้ ทุกคนนะครับ ในชุมชนของเฮาเนี่ยเป๋นเจ้าของหมดเลย เวลามีเหตุอะหยังในป่าชุมชนเนี่ย จาวบ้านเขาจะแจ้งนะครับ แล้วเขาจะจ้วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋าขึ้นนะครับ อันนี้ก็สังเกตได้เลยว่าทุกคนนี่มีความร่วมมือนักยิ่งขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนครับ
เจ้าตะกี้เฮาหันภาพตี้ใจ๊ประกอบก๋านสนทนานะเจ้า
เจ้า
จะหันว่าจาวบ้านไปติดป้ายต๋ามต้นไม้ใหญ่ๆ เจ้า เรียนถามตังนักวิชาก๋านป่าไม้พ่องนะเจ้า สภาพป่านะเจ้า ถ้าเกิดได้ฮับก๋านฟื้นเนี่ย มันต้องใจ๊เวลาฟื้นกั๋นเมินก่อเจ้า แล้วต้นไม้ประเภทใดตี้จะเยียะหื้อความชุ่มชื้นนั้นเกิดขึ้นมาไวขึ้นนะเจ้า
จริงๆ แล้วก๋านฟื้นฟูป่าค่ะ ก็ต้องมีระยะเวลาค่ะ อย่างน้อยๆ ก็ 5 ปี๋ 10 ปี๋นะคะ กว่าตี้ว่าป่าจะกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าชนิดไม้ตี้โครงก๋านสร้างป่าสร้างรายได้เข้าไปส่งเสริมหื้อจาวบ้านเข้าร่วมโครงก๋านในก๋านปลูกอะค่ะ ก็จะเป๋นเรื่องชนิดไม้ป่าตี้โตเร็ว หรือว่าชนิดไม้ป่าตี้ขึ้นในดั้งเดิม ในพื้นที่ดั้งเดิมตรงนั้น จึงขึ้นได้ดีอะเจ้า พวกขี้เหล็ก พวกกล้วย พวกอะหยังพวกนี้ก็จะเป๋นก๋านดึง เยียะหื้อพื้นที่กลับมามีความชุ่มชื้นได้เร็วขึ้นเนี่ยค่ะเจ้า ค่ะ
เจ้า จากก๋านตี้เฮาดำเนินก๋านมา 2-3 ปี๋นะเจ้า ต๋อนนี้สภาพป่าตี้บ้านห้วยขึมนั้นก็ปิ๊กฟื้นขึ้นมาละ เรื่องของน้ำของท่านะเจ้า เฮามีก๋านบริหารจัดก๋านจาใดพ่องเจ้า ผู้ใหญ่บ้านเจ้า
ครับ สำหรับเรื่องน้ำนะครับ เฮาก็โชคดีนะครับ หลังจากตี้เฮาฟื้นฟูป่านะครับ มีก๋านทำแผนต่างๆ รวมถึงใจ๊ภูมิศาสตร์นะครับเนาะ ในเรื่องของดาวเทียมอย่างต่างๆ เฮาได้รับโครงก๋านนะครับ จากมูลนิธิอุทกพัฒน์นะครับ ในก๋านขุดแก้มลิงนะครับ ขนาดใหญ่ 100 กว่าไร่นะครับ 112 ไร่ ซึ่งก็อยู่ท้ายป่าชุมชนของเฮา ป่าชุมชนของเฮาก็เลยเป๋นต้นน้ำนะครับ ต๋อนนี้น้ำในอ่างเองเนี่ย ถ้าเต็มอ่างเนี่ยจะมีความจุอยู่ 1,200,000 ลูกบาศก์ ซึ่งสามารถเพียงพอต่อเกษตรกร 1,500 ไร่ได้สบายๆ เลยนะครับ ในเรื่องของน้ำประปานะครับ จากเดิมเนี่ย เฮาเกยเปิดช่วงเจ๊านะครับ แล้วก็สายๆ ปิด ช่วงเย็นเปิด ดึกๆ ปิดเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้เฮาเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าในเรื่องของก๋านบริหารจัดก๋านน้ำ เฮาดูแลตั้งแต่ต้นน้ำในเรื่องของป่านะครับ ฟื้นป่ามา สร้างฝาย สร้างความชุ่มชื้น เฮามีอ่างเก็บน้ำนะครับ ตี้มีคณะกรรมการบริหารจัดก๋านนะครับ แล้วก็ป๋ายน้ำเองเนี่ย เฮาบ่ได้เอาน้ำไปไหนนะครับ เฮายังมีหื้อจาวบ้านเกษตรกรเนี่ยขุดสระเป๋นของตั๋วเองนะครับ โดยได้รับงบจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ในเรื่องของกักเก็บน้ำไว้ในพืชสวนของตั๋วเอง ทำหื้อเรื่องน้ำต๋อนนี้บ้านห้วยขึมหมู่ 3 เนี่ย บ่มีปัญหาเลยนะครับ หน้าแล้งนี่ก็สบายๆ เลยนะครับ
เจ้า โอ้ ฟังจาอี้แล้วฮู้สึกว่าเป๋นต้นแบบตี้ดีขนาดเลยนะเจ้า ในก๋านจัดก๋าน เริ่มต้นจากผู้นำนะเจ้า อู้จ๋ากับตังส่วนราชก๋าน รัฐบาลจ้วยหนุนมาแหมเตื้อ ประชาชนร่วมมือกั๋น ก็สามารถอยู่ร่วมกับป่าได้เลยนะเจ้า ท้ายสุดนี้เจ้า อยากจะหื้อได้ฝากเถิงชุมชนอื่นๆ เจ้า ตี้เปิ้นอาจจะก่ำลังประสบปัญหาเรื่องของก๋านจัดก๋านพื้นที่ป่า เรื่องของก๋านทำมาหากิ๋นนะเจ้า อยากจะฝากอะหยังหื้อเปิ้น เจิญได้เลยเจ้า
ครับ ก็สำหรับปี้น้องจาวเหนือของเฮานะครับ โดยเฉพาะผู้นำนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป๋นผู้นำระดับไหนนะครับ เป๋นผู้ใหญ่บ้าน เป๋นกำนัน เป๋นสมาชิกสภาอย่างต่างๆ นะครับเนาะ ถ้าเฮาคิดแล้วเฮาต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะ ก๋านเริ่มทำนะครับ บ่ต้องเริ่มโดยพื้นที่ใหญ่ๆ นะครับ บ่ต้องไปหาป่าชุมชนพื้นที่ 2-3 พันไร่นะครับ มีพื้นที่ป่า 10 ไร่ 20 ไร่ 30 ไร่ ก็ค่อยขยายขึ้นนะครับ ถ้าพื้นที่บ่มีตี้ขยายแล้ว ก็ส่งเสริมหื้อจาวบ้านนะครับ ได้ฮับฮู้ในเรื่องของก๋านสร้างป่าสร้างรายได้ นอกจากปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้ว เฮาลองเปลี่ยนวิถีชีวิตของจาวบ้านนะครับ ลองมาเป๋นแบบผสมผสาน จะเห็นผลนะครับ อาจจะบ่ได้เห็นผลในฤดูกาลเพาะปลูกนี้นะครับ แต่ 2 ปี๋ขึ้นไป 3 ปี๋ไป ท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นเฮาจะได้พื้นที่สีเขียวขึ้นมาโดยบ่ฮู้ตั๋วครับ ก็ฝากไว้ครับ
ไปศึกษาดูงานตี้บ้านห้วยขึมได้นะเจ้า
ยินดีครับ ยินดีครับ
เจ้า ตังด้านวิชาการป่าไม้พ่องเจ้า มีหยังฝากเถิงปี้น้องประชาชนในฐานะตี้ทำงานร่วมกับชุมชนเจ้า เจิญเลยเจ้า
ค่ะ ก็ก๋านทำงานร่วมกับภาคประชาชนนะคะเนาะ ก็คือว่าเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปหาจาวบ้าน ไปประชาสัมพันธ์ เข้าถึงจาวบ้านค่ะ แล้วก็หื้อคำแนะนำในทางตี้ดี หื้อเปิ้นแบบทำ แล้วก็มีส่วนร่วมกับเฮาอย่างแท้จริงนะคะ ผลตี้ได้มันก็จะทำหื้อเป้าหมายตี้เฮาต้องก๋านในเรื่องของก๋านฟื้นฟูป่า ป่าต้นน้ำอย่างเนี้ย คือจาวบ้านก็จะมีส่วนร่วมกับเฮา ประสบผลสำเร็จในท้ายที่สุดเจ้า
เจ้า ประชาชนกับรัฐบาลทำงานร่วมกั๋นได้ รัฐและกับประชาชนทำงานร่วมกั๋น ก็จะได้ทำหื้อเกิดประโยชน์ตี้ยั่งยืน อย่างเช่นตั๋วอย่างของ พรบ.ป่าชุมชนนะเจ้า ตี้มีประโยชน์กับบ้านห้วยขึมเตื้อนี้ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะเจ้า ตี้ได้มาอู้จ๋าในรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า ยินดีนักๆ เลยนะเจ้า มีโอกาสจะได้ไปแอ่วตี้บ้านห้วยขึมเน่อ สวัสดีเจ้า
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ถ้าอู้เถิง พรบ.ป่าชุมชน เฮาอู้กั๋นสองคน เฮาอยู่ในเวียงนี่เฮาบ่ฮู้
แม่นเจ้า
แต่พอได้ฟังจากผู้ใหญ่บ้านเปิ้นเล่าหื้อฟังนะเจ้า อ้ายกังสดาลเล่าหื้อฟัง เฮาฮู้เลยว่ามีประโยชน์แต๊นะเจ้า ตี้สำคัญคือผู้นำชุมชน ถ้ากึ๊ดจะเยียะแต๊ๆ นะเจ้า บ่ยาก
แม่น
เมื่อกี้เปิ้นแนะนำไปแล้วนะเจ้า เริ่มต้นบ่ต้องพื้นตี้ป่านักเลย พื้นตี้น้อยๆ จัดก๋านกั๋นหื้อได้ อู้จ๋ากั๋นหื้อได้ ตางภาครัฐยินดีเข้าไปจ้วยเหลืออยู่แล้วนะเจ้า
แม่น
เจ้า ทำงานตวยกั๋น เฮาก็จะได้จ้วยทำหื้อฟื้นผืนป่าขึ้นมาได้
แม่น
ปัญหาเรื่องของน้ำก็หมดไป เรื่องของก๋านเผาป่าก็บ่มี หมอกควันก็จะลดลงตวยนะเจ้า
แม่น ชุมชนไหนตี้อยากจะริเริ่ม บ่ต้องกึ๊ดนัก
เจ้า
ปรึกษาหารือกั๋นแล้วก็ทำกั๋นได้เลยนะเจ้า
เจ้า เจ้า ติดต๋ามก๋านอู้จ๋าในพื้นที่ชุมชนจะอี้ได้ในรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกู้เจ๊านะเจ้า วันนี้เฮาก็มาเน้นย้ำเรื่องของ พรบ.ป่าชุมชนเจ้า
แม่นเจ้า
เดี๋ยวยั้งกั๋นสักกำนึ่ง ช่วงหน้ามาเถิงช่วงต๊ายในรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือนะเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน คเหนือ